ตอนนี้ที่sheet3นะครับ ซูมพื้นที่สักหน่อยหนึ่ง130 จะได้เห็นโจทย์ชัดๆนะครับ ปรากฏว่าเราเห็นเครื่องหมายรางรถไฟหรือเครื่องหมาย sharp นะครับ แล้วก็เห็นค่าตัวเลขแสดงแบบค่ายกกำลังนะ CE 10 ยกกำลัง 5 นะครับ พอคลิกเข้าไปในเซลล์เอาที่เซลล์ B boy 4 ก่อนนะครับ ค่าที่ Formula Bar เป็นหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน480,000นะครับ แต่ปรากฏว่าค่าแสดงเป็นรางรถไฟหรือเครื่องหมาย sharp คราวที่แล้วถ้าค่าเป็นข้อความนะครับ อย่างเช่นรายการขาตรงนี้นะครับ ถ้าค่าเป็นข้อความนะครับ มันจะแสดงเท่าที่มันแสดงได้ ส่วนที่เกินไปก็จะมองไม่เห็นถูกเซลล์ถัดไปทับนะครับ เช่นตรงนี้เป็นต้นทุนขาย แต่ถ้าเป็นค่าตัวเลขนะครับ ถ้าค่าตัวเลขกว้างเกินกว่าความกว้างของเซลล์นะครับ มันจะแสดงออกมาใน 2 ลักษณะก็คือ อาจจะแสดงเป็นเครื่องหมาย sharp หรือที่ชาวบ้านเรียกว่ารางรถไฟ หรือเป็นเครื่องหมายยกกำลังนะครับ เราก็จัดการปรับความกว้างของคอลัมน์เลย มีปัญหาความกว้างของคอลัมน์นะครับ เคลื่อนเมาส์ไปที่เส้นแบ่งคอลัมน์ B กับ C ดับเบิลคลิก ปรับเรียบร้อยแล้ว เครื่องหมายรางรถไฟหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มาที่เซลล์ถัดไป C กับ D เมาส์ไปทาบ เมาส์เปลี่ยนรูปทรงแล้วดับเบิลคลิกนะครับ ต่อมาคอลัมน์ที่เหลือก็คือคอลัมน์ E นะครับ ที่มีปัญหาเรื่องความกว้างของคอลัมน์ก็ปรับอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็เริ่มคำนวณเลยกำไรขั้นต้นมีค่าเท่ากับ ราคาขายตั้งนะครับ คลิกราคาขายลบด้วยนะครับ หักออกจากต้นทุนบันทึกสูตร ต่อมาคำนวณกำไรสุทธินะครับ Active Cell อยู่ที่กำไรสุทธิ ขึ้นต้นการคำนวณเองด้วยเครื่องหมายเท่ากับกำไรขั้นต้นตั้ง หักด้วยต้นทุนดำเนินการลบต้นทุนดำเนินการ